เอาใส่ปากเลย กินดูดิ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ คือผักเต็มเลย อ่า กูด
อร่อยไหม
อร่อยมาก
เผ็ดเปล่า ไม่เผ็ด
กินก๋วยเตี๋ยวหนูชายเพชร สิบ ตักแบบหนึ่ง
ตัวนี้ยำ
สอง
ตัวนี้ยำเป็นไง
สาม
ยำอร่อยไหม
สี่
ยำอร่อยเปล่า
แต่แต่ความเลี่ยนหวานมาก มันเลี่ยนเลี่ยนมันหวานหวานเลี่ยนเลี่ยน อ่า อันนี้จืดมาก
หืม
อันนี้จืดมาก
จืดที่ไหนล่ะไม่จืดมันยังไม่โดนน้ำ ไม่ได้โดนน้ำยำนี่
รสชาติก็ เผ็ดนิดนึงแต่เผ็ดมากอยู่ มันมีความเผ็ดแบบ จี๊ดจี๊ดคอกับปาก
อืม
เพราะยังเหงื่อไหลเลย
แบบ น้องกินใกล้จะหมดยังอ่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตกินน้อง
แสดงว่าเผ็ดจริงเปล่า
จริง
อืม กินต่อได้อีกไหม
อีก พ่อซื้อมาจากร้านอ่ะ เราก็อาจจะกินอันที่ไม่โดนน้ำนะเพราะมันเผ็ด
อืม
อันที่ไม่โดนน้ำมันก็จะมีอะไรบ้างรู้ไหม นี่คือน้ำยำของมัน โอ้สีเป็นไงบ้าง
สีหน้าเผ็ดเปล่า
เผ็ดอยู่นึกว่า นึกแรกนึกว่าจะเปรี้ยว
อืม อร่อยเปล่า
อร่อย อร่อยมาก กูดมาก กูดมันเป็นแบบไหนรู้ไหม เดี๋ยวจะโชว์ แบบนี้ <coughs> อร่อยเยี่ยม
อร่อยเยี่ยม เผ็ดซีดเลยไหม เผ็ดจะอร่อยใช่ไหม
อือฮึ
พอยังยังกินอีกไหม
กินอีก
กินอีก
ดูนี่นะ
ไหม ไหนดูน้องเหลือเยอะป่ะน่ะกินเยอะเหลือเยอะไหม อือหือ
เป็นไงบ้าง อันนี้เราจะลองกินโดนน้ำยำนะคะ มันโดนไปแล้วนะมันร่วงไปแบบนี้เลย เนี่ยเนี่ยนะ อืม อืม
อร่อย
ยังจืดอยู่เลย